สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องฝ้าย Channel เลยนะคะ วันนี้ฝ้ายก็จะมารีวิวขาตั้งกล้องตัวใหม่นะคะทุกคนของช่องฝ้าย Love PK Channel นะคะทุกคน เราได้สั่งซื้อมาเมื่อวานนะคะ ทุกคนแต่ยังไม่ได้รีวิวนะคะ ทุกคนวันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวนะกล่องก็จะเย็นๆหน่อยนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะทุกคน let's go ก็ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ฝ้ายด้วยนะคะทุกคนค่ะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องกันเลยนะคะ คลิปนี้อาจไม่ได้ยาวมากนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน กล่องเขาก็จะมีมาให้ประมาณ หนึ่งกี่ชิ้นนะ1 2 3แล้วก็ตรงนี้ก็ถอดได้นะทุกคน เป็น5ทั้งหมด5ชิ้นนะคะ มีทั้งหมด1 2 3 4 5นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวนี้ก่อนเลย แล้วก็จะเอาตรงนี้เข้านะคะทุกคนเพื่อเสียบเข้าตรงบริเวณนี้นะคะทุกคน เราก็จะหมุนไปเลยนะจ๊ะ หมุนให้มันแน่นแล้วก็เข้ากันนะทุกคนเนาะมันจะได้ดูแข็งแรง โอเค ต่อไปเราก็จะมาดึงตรงนี้ขึ้นนะคะ ทุกคนให้มันยาว ทุกคนเห็นไหมตรงนี้ให้มันดึงเราดึงขึ้นแล้วมันก็จะยาวทุกคนนี่ค่ะทุกคนอาจเห็นภาพไม่ค่อยชัดนะ เดี๋ยวเราก็ จะมาใส่ตัวนี้นะคะ ทุกคนนี่ ตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่เราจะสอดเข้าไปแล้วก็หมุนๆเข้านะ ให้แน่นนะเพื่อความแข็งแรงของเขา เดี๋ยวเราจะมาใส่ตรงนี้เข้ากับตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่ มันใส่ไม่ได้เราต้องหมุนตรงนี้ออกก่อนนะคะทุกคนให้มันดูหลวมๆเราก็ดันเข้าเลย นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวไฟ เราก็จะหมุนเข้าบริเวณนี้นะคะ ทุกคนเนาะ โอเคหมุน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 ได้ไหมนี่ แป๊บเดียวนะคะทุกคนเดี๋ยวไฟหมุนแป๊บ ไม่รู้ว่าหมุนถูกข้างไหม <laughs> เสียงจะแหบๆไปนะคะคุณดูจ๋า มันหมุนไม่เข้าอ่ะ แป๊บ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงแทรกได้นะคะ เพราะ เพื่อนฝ้ายโอ้น้องฝ้ายเรียนอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนได้แล้ว เราจะเอาให้ดูนะคะนี่ค่ะทุกคน ราคาเพียง 29 บาทเองนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ฝ้ายด้วยนะคะทุกคนค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝ้ายนะคะทุกคน ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องฝ้าย Love PK Channel นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะทุกคน รอชมคลิปต่อไปเลยนะคะทุกคน